วยเลยนะคะ รวยเป็นที่สามหน่อยเลยนะคะ นะคะเบิ่งข้างหมาก่อนพี่น้องเขาที่ใช้ถุงเสือไว้ไหมพี่น้องอันนี้พ่อแม่อย่างนะพี่น้อง ข้างหมาคำพูดปูญาเนี่ยนะคะ หน่อยเราแจกทุกวัน เราเราแจกทุกวัน
เห็นเพิ่นพายมากันดอกเพิ่นบ่ขายบ่
นะคะ ไม่ฉะนั้นวันนี้เราจะไม่พลาดนะคะเพราะว่า ปู่บอกมาแล้วนะคะว่าเราต้องเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เราจะ ปู่ดำแสนสิริจันทานาคาธิบดีศรีสุโธ จะเมตตาโชคลาภให้เราในวันนี้ชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานเจ้าปู่เจ้าย่าในวันนี้ ถ้าใครเข้ามาดูคนผีบ้าวันนี้ก็ขอให้รวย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 นะคะหน่อยแตกไปสามหน่อยเลยนะคะ นะคะ เมื่อวานนี้นะคะสามตัวตรงนะคะแล้วก็สองตัวล่างนะคะ วันนี้เราขอสามหน่อยรวดไปเลย ชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ท่านนะคะดูคนผีบ้าได้จะรวยนะคะกดแชร์นะคะ วันนี้จะไม่พลาดนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าปู่บอกว่า
หนึ่งร้อยค่ะ
เอามีจนได้
นะคะ เมื่อวานนี้เข้าเต็มๆบนล่างแตกสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยนะคะบอกแล้วนะคนคนผีบ้าคนนี้จะ พารวยวันนี้นะคะ นะคะ
ที่กิ่งหกร้อยนะ ที่ออกเลขท้ายสามตัว
มาแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าวันนี้นะคะ ลอตเตอรี่ใบแรกที่เจ๊จินดารับเงินเช้านี้ขอให้ปังไปที่หน่อยนะคะ
หมายเลขใดล่ะ
วันนี้เพิ่งจะรับเงินร้อยล้านค่ะพี่น้อง
หมายเลขหนึ่งร้อยค่ะ
วันนี้เจ๊จินดาบอกว่าถ้าใครซื้อลอตเตอรี่และจ่ายเงินเจ๊จินดานะคะ ตั้งแต่เช้ามานี่นะคะยังไม่ได้โดนเลยนะคะ ยังไม่ได้รับตังค์แล้วก็ยังไม่ได้ขายนะคะ เพราะฉะนั้นคนนั้นนี้นะคะ ขอจับอีปูอีนาไปฝากพี่ฝากน้องลูกหลานพี่นาทุกคนทุกคน เมื่อนี้ลูกหลาน
ทดสอบทดสอบ
แสนสิริจันทรา อยากจะไป เที่ยวประเทศเวียดนามขอให้คุณหลัง ขอพระพุทธเจ้าที่แห่งนี้นะคะ เมตตาลูกหลานให้คุณพาไปเที่ยวประเทศเวียดนามขอรหัสโชครหัสลาภไปสามตัวปังๆเลยเด้อเจ้าค่ะ ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคาธิบดีศรีสุโธ เมื่อลูกหลานของเจ้าปู่เจ้าย่า มาขอความเมตตาจะพากันไปเที่ยวเวียดนามนะคะอยากไปนะคะก็ปู่แม่ย่าเจ้าค่ะ ขอให้ลูกให้หลานของขอปู่แม่ย่า ได้ไปเที่ยวประเทศเวียดนามด้วยพระเจ้าค่ะ นะคะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเนาะ โอเคมันมันบ่นิ่ง ใจหนูบ่นิ่ง
อืม
มันเสียงดัง เซ็ตขึ้นมาว่ามัน ว่ามันเสียงดัง นะคะ สาธุเด้อปู่ดำแสนสิริจันทรานาคาธิบดีเจ้าปู่เจ้าย่าพระภูมิเจ้าที่นะคะ วันนี้ลูกหลานของพ่อปู่แม่ย่าได้มาขอโชคขอทรัพย์กับพากันไปเที่ยวประเทศเวียดนามนะคะ ขอให้ปู่ดำแสนสิริจันทรานำพาลูกหลานได้ไปเที่ยวประเทศเวียดนามในเย็นนี้นะคะ
กระเป๋าว่าง ว่างเก้าอี้พูน มอง
ขอ
ทางเขาพูน
รหัสโชครหัสทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่า ค่ะมันสิแม่นสิใจก็ให้ออกมาสามตัวแตกปุกจะได้อีพอเด้อเมตตาลูกหลานชัยยะบารมีจงเกิดนะคะปู่เวสสุวรรณโนนะคะเวสสะสะ นะคะพุทโธนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ สาธุ อันไหนมันแม่นอันไหนมันใช่กับเมตตาลูกหลานเด้อรหัสทรัพย์มาในมื้อนี้สามตัวนะคะ
ตั้งกล้อง
ขอให้ช่องเจจินดาภาพเพื่อนลูกเกียรติลูกหลานของพ่อปู่แม่ย่า ให้ได้รับทรัพย์ในมื้อนี้นะคะสาธุนะคะ
จะแม่นเฮ็ดสูง
เมตตาอยู่ เฮ็ดไม่ผล อย่าง
เฮ็ดเนืองๆไปอืม
ที่บอก ว่าไม่สิเฮีย
ได้ค่ะ
ฮะ มันจะเหี่ยนะคะ มันสิใหม่บ่
บ่บ่ใหม่
นะคะพี่น้องค่ะ
เอามารอลุ้นนำกันนะครับ
นะคะ
ไปฮานอยนะคะ
รอรอลุ้นฮานอย
ฮานอยวันนี้เด้อค่ะ วันที่สิบ
โอเคขอติดตั้งสติก่อน
ครับเมื่อวานนี้เข้าเต็มๆเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้มาลุ้นนำกันครับ
อืม
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
อ๋อขอติดใจออก ลงไปตั้ง
สิบต้น
สาธุสาธุสาธุเจ้าปู่ดำ เตือนตีคุณทำคุณพระแม่คุณ พระแม่ธรณีคุณมาคุณบ้า เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เกี่ยวได้พาลูกหลานกับปู่จะมามาขอโชคขอทรัพย์อยากพากันไปเที่ยวประเทศเวียดนามขอให้พ่อปู่ จำแสนสิริจันทรานำทางลูกหลานนะเด้อโปรดเมตตา รหัสโชครหัสทรัพย์ไปเที่ยวเวียดนามในเมื่อนี้นะคะ ขอให้พ่อปู่แม่ย่า พาลูกพาหลานไปเที่ยวเด้อ รางวัลสิแม่นรหัสโชครหัสทรัพย์อิหยังที่มันสิได้ทรัพย์ พอได้ซื้อตั๋วเครื่องบินไปกับแม่ปู่ย่าเมตตาลูกหลานชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลาน ขอให้ลูกให้หลานร่ำรวยด้วยทรัพย์เด้อสาธุสาธุกายาวาจาจิตังอหังวันทา ผู้ดำแสนสิริจันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังอหังวันทาผู้ดำแสนสิริจันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตังอหังวันทา ผู้ดำแสนสิริจันทาวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุเมตตาลูกหลานให้ได้โชคได้ทรัพย์ในเด้อเจ้าค่ะ สาธุ สัมมติสามินาสังสิโมภุมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวาอภิลภาภวันตุเมมหาบุญโยมหาปราโภภวันตุเมเมตเตภาอุอภิพุทธมะออุนะโมพุทธยะ เวรทโยวิราโคทายะวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมาติมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมมติสามิเพ็งเพ็งพระพาหาหาลือลือเมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะคันตะปริตัง เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะคันตะปริตัง เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะคันตะปริตัง ขอให้ลูกให้หลาน ด้วยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยด้วย โชคด้วยทรัพย์เมตตาลูกหลานชัยยะบารมีให้ลูกให้หลาน ไปเที่ยวประเทศเวียดนามในมื้อนี้ ปังปังรวยรวยนะคะชัยยะบารมีจงเกิดขึ้นให้แก่ลูกแก่หลานของพ่อปู่และแม่ย่าทุกท่านด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ นะคะ พี่น้อง มาแล้ว
สองบ่
นะคะ
สองกับสาม
อืม
สาม
สาม สาม
ขันงออังสี่ลามบ่
สาม
มาสาม
เราเราฝันดีพร้อม
ค่ะ ฟันดี
อืม
ตัวเลขมาแล้วนะครับ รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับเด้อ
สาม
มาแล้วหนึ่งตัว อ่า
สามมาแล้ว อืมว่า อืม โอ้กุดมา
นะ
ก็เห็นค่ะ
อันนี้
ก็เห็นนะคุณแม่อยู่
อันนี้ประเภท
นะครับ
ให้ให้เรียกว่าพระเดชพระคุณบ่ เอ๊ะพระเดชพระคุณคุณเดชบ่
ก็เห็นครับ
<laughs>
สีน้ำเงินเนาะ มันนี้ที่สิบ
สามมาแล้วนะครับ
อย่างนั้นนะ ชัดเจน
ชัดเจนนะครับตัวแรกนะครับสามมาแล้วนะครับเออสามมาแล้วนะครับ เอารอรุ่นตัวต่อไปนะครับ
ผมครับผมมาจากวัดหลวงเข็ม หลวงเข็มมันเสี่ยงครับผม ผมพาบวชไม่ผม ผมบวชไม่เขาก็ได้สาม
นี่มันอย่าง
ผมบวชไม่เขาก็ได้สามสิบ
บอก
บวชเจ้าสองเนาะ บวชเจ้าใหญ่ปีกว่า บวชไม่เนี่ย
นี่ถ่ายทอดสดนะ
จ้ะ
เพจ
จ้ะ
ของเพจของเพจ สาม
สามมาแล้วจ้า
สามมาแล้ว
สามมาแล้ว ตัวแรกสาม
คือคิดคือกัน
มีผู้ติดตามกี่คนแล้วเพจ
หกสิบคนค่ะเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้
โอ้เร็วเหมือนกันเนี่ย
หนูเชิญหนูเพิ่มขึ้นแล้วหนูเชิญเชิญที่ถูกใจ เพราะหนูว่ามันยัง รอลุ้นรอลุ้นมันจะถึง มันเพียรอีกดาว
เอาเห็นหัวมาแล้วนะครับเนาะเห็นหัวมาแล้วนะครับ
ก็ต้องทำใหม่เหรอ
สามเดือนสามเดือน
ต้องเปิดใหม่
เห็นหัวมาแล้วนะครับ มารอรุ่นตัวต่อไปนะครับ
หนึ่งนะ
นั่นแหละมันก็ยากกว่าจะได้
สามเดือนไม่ถึงเดือนก็ผ่านครับ
เกจินาเก่งนี่มัน สาม
เก่ง
เห็นแต่หัวนะครับ
คือเอียงมาตั้ง
รอรุ่นนะครับเด้อ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูนะมันจะแตก
ของใคร เจ๊บอก
ดูด้วยกันเด้อค่ะ
เอาสามศูนย์ต้น
กล้องไม่เห็น
นี่เลย
เป็นศูนย์
ส่องตัวใดเอาค้นขึ้นหน่อยลงหน่อยลงไปพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าหนีจากกันนะครับรอรุ่นไปน้ำกันก่อนนะครับ
ก้นกระลุดไปเรื่อย
ซุ่มตัวไหนแหง
ค้นกันรุดไปเรื่อยนะครับ
อืมซุ่มใหญ่ตัวไหนแหง
บางทูบแล้วก็เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์
เจ๊จินดามีตลอด
มันบ่เห็นตัวเด็ก
เดี๋ยวว่า
บ่เห็นซูมยังบ่เห็น
มันได้มันได้ไว้
มันไล่
สามอย่าง
สามมาแล้วเด้อค่ะ
เลขหยัง
สวัสดีครับ
คนเบิ่งหน่อยเด้ของข่อยน่ะ
เลขหยังน้อน่ะเนาะ
คุณ
บ่ทันเลยค่ะ
สามศูนย์บ่หึ
เป็นศูนย์แล้วเป็นสามศูนย์แล้ว
เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งนะครับก็รอรุ่นนะครับ
ผู้น้อยมีแต่ศูนย์ได้ห้าน้อยบ่เป็นทุกน้อยเลยบ่สามน้อย สี่ศูนย์แล้วก็
ให้เลยเด้อเขาเบิ่งทั้งหนอกทั้งล่าง
อันนี้คือบ่ได้ซื้อคือหาตามนี้ตามได้ผู้ใดให้ก็เอาบ่ให้ก็ไล่หนีบ่อยู่ในชุมชนเนี่ยบ่ได้ซื้อบ่ได้เงินซื้อเพิ่นได้บุญเก้าบาท รวม
สามศูนย์
ศูนย์มาจ้ะ
ค่ะ
ค่ะสามศูนย์มาแล้ว
สามยังไม่นอน
สามศูนย์ค่ะ
ไม่แน่นะคะเพราะว่า
ไม่แน่อาจจะเป็นหนึ่ง
ศูนย์สองขนาดจะเพราะว่าไม่วันนี้ไกลกันเนาะเจ๊เนาะ
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่
ต้องได้หลายๆก็โดดมาหาฝนผ้ารวยอย่างเด้อครับเด้อฝนผ้ารวยคือคนเบิ่งหน่อยกันเนาะเมื่อนี้
มันหนาแรงฝนเลยช่วงนี้ ฝนมันเลยมาตกคุก
แดดมันเลยมันมีฝน
เออ
ก็มีทั้งไลฟ์สดแล้วก็ แล้วก็คลิปนะคะ
มันเลขหนึ่งหรือเลข
หาไม่ยี่สิบปีได้
เลขศูนย์ค่ะ
เขาน้ำตาล
หาเอาอยู่ในอำเภอฝนนี่แต่ว่ามีเงินซื้อนี่
สามศูนย์มาแล้ว
เจ็ดนะคะ
คุณเอสวัสดีครับ คุณดอกฟ้าสวัสดีครับ
สามศูนย์นะครับเนาะตัวเลขตัวที่สองคือเลขศูนย์นะครับเนาะ
ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับได้สองตัวแล้วครับพี่น้อง
นะครับสองตัวแล้วนะครับ
ขอให้เป็นเจ็ดนะคะ
รอรุ่นตัวสุดท้ายนะครับว่าจะเป็นตัวเลขเอียงนะครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเอเอคุณดอกฟ้าครับ ด่นห้าน้อยเลยครับ ตอนนี้เห็นสามกับศูนย์นะครับ เห็นสามกับศูนย์แล้ว
เอา
สองร้อยกว่าท่านก็มาเปลี่ยนดาวฟ้ารวย
ขอสักสามร้อยท่านนะครับ
สาม ศูนย์สี่ค่ะ เอฟ ซี เป็นข้อหนึ่ง
ผลผ้ารวย
ตอนนี้เห็นหัวมาลางๆนั้นน่าจะเป็นแปดหรือเก้า
ครับเนาะ
เข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเข้ามาเด้อ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนาะ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้เป็นสามศูนย์เจ็ดนะคะ ขอให้เป็นสามศูนย์เจ็ดนะคะ
ใส่เพจช่องเพจดาพารวยใส่ทำงานกันอยู่มั้งทำโอไงวันอาทิตย์
นะคะ ขอให้เป็นสามศูนย์เจ็ดนะคะ
วันอาทิตย์วันหยุดนะ
วันหยุดทำโอไม่มีใครมาดูเลย
ขอให้เป็นสามศูนย์เจ็ดนะปู่
เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้เห็นสามกับศูนย์แล้วครับ
สามกับศูนย์มาแล้วนะครับ
เห็นหางมาน่าจะเป็นไม่ห้าก็ไม่หกน่าจะเป็นหกเห็นหางแบบนั้น
ขอ สักสามร้อยคนนะคะหัวใจมันเต้นค่ะพี่น้อง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม
สาม
กำไรสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งกับเจ็ดนี่ก็ทำตัวเดียวกันเนาะ
พอเมื่อคืนนี้เห็นแม่แม่เสาเตียงหน้าเป็นสีฟองค่ะตกใจยังผีหลอกขึ้น
สามศูนย์หกนะครับเกิดว่านะครับเกิดซื้อๆนะครับเออเกิดว่าจะเป็นเลขหกนะครับแต่ว่าจะเป็นเลขหยังก็รอรุ่นกันต่อนะครับ
ว่าเลขชัดเลยนะเลขสาม
หกหรือแปด
ดอกไม้บัง
นั่นแหละแต่ว่ามันสีดอกไม้มันก็เสียบลงเลยว่า
เห็น
หกหรือแปด
ค่ากับข้าวนะคะค่ากับทู่กับกระป๋องมือแรกเนาะค่ะมามา
ซื้อน้อยก็ได้ค่ามาม่าซื้อเยอะก็ได้ค่าปลาทู
หรือใครอยากซื้อค่าเอาค่าหมูค่าไก่นะ
ต้องซื้อเยอะ
หมูไก่เป็นโตไก่บ้าน
เอียง
ใจเย็นนะคะเหมือนจะเหมือนจะเป็นเลขหกแต่ก็รอดูก่อนให้ให้ขึ้นใหม่นะกัน
จะซูมมาให้ไปเนี่ยซูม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 มา
ได้แล้ว
สองร้อยสามสิบเจ็ดขอขอสามร้อยคนหน่อยค่ะ
เล่นอยู่ตัวละบาทก็มันหลายหวยแม่นี่ค่ะพ่อได้ซื้อกับเขาวแรกเลยล่ะค่ะขาบหนึ่งนี่เนาะค่ะ เอฟซีเพิ่นกระทักเพิ่นก็คอมเมนต์สามศูนย์หกนะคะ
พอได้ค่ากับเขาวนะครับเนาะ
ราคาไข่ทอดเก้าบาทค่ะพี่น้อง
ค่าไข่แผงหนึ่ง
ค่าไข่แผงหนึ่งค่ะ
แผงหนึ่งมันได้หลายมือเด้
อืมหลายๆหมื่นเนาะค่ะค่าซอสค่าปลาทูค่ะพี่น้องนะคะ
หมู่บ้านนี่คันผู้ใดอันนั้นเนาะคันสมมติว่าอันเพราะว่ามันมันสามโตทั้งบนทั้งล่างเนาะสองตัวบนเพราะว่าศูนย์แปดสองคันเอามาตัดมันก็ได้
เออก็จะได้เบิด
โอ้ได้ได้ค่าได้ค่าเนื้อหมูอยู่เมื่อวานนี่เมื่อวานได้เนื้อหมูไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วมื้อนี้เอาไข่ค่ะมื้อนี้เอาไข่เอาไข่ไปไว้
มื่อนี้เอาไข่นะคะ
ผัด ไว้ทอดไว้ผัด
เอฟ ซี บอกว่า
เมื่อนั้นคันผู้ใดซื้อเหล้าก็สิได้
แม่นค่ะ
เอฟ ซี บอกว่าขอค่าข้าวน้อยข้าวสาร
นี่ราคานี่ราคา
นี่ราคานี่ราคา
เอาที่หมูไหลมันเปลี่ยน
ข่อยคือแนมไปเห็นเจ็ดนะแปดเนาะ
เหมือนห้าเลยอะ รอรอไม่ให้หมดก่อน
สามศูนย์แปดแผดเรื่อยๆค่ะ
สามศูนย์ศูนย์นะครับเนาะคิดว่า
แม่มันจะไปสั่นละ
ศูนย์กับดอกไม้
รวมแล้วศูนย์กับแปด
สามศูนย์ศูนย์ครับครับพี่น้องเด้อ
โอ้น้อย
อ๋อมันมาจริงๆนะมันมาอีกเลยเปล่าเบิ้ลในทางมาดี
นี่วันอาทิตย์เลย
วัดผล
สามศูนย์ศูนย์ให้ไม่ได้ซื้อหลายตัว
ไปเห็นมันเถียงหน้าหมอเป็นตัวเนี่ย
เออกับบอก
สามเจ็ดห้า
เออกับบอก เอฟ ซี นั่น
อืม
เมื่อวานนี้ยังบอกสอง
ยังบอกสองชุด
สอง
บ้านบอกสองชุด
เมื่อนี้เมื่อนี้
มันอยู่เถียงหน้าแต่ไหน
อยู่เถียงหน้า
สามห้าเจ็ด
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าเขียนลงมา
อืมแล้วก็หาแปดสองที่ก็เมนกันเนาะค่ะและเตียงหน้าเปลี่ยนเป็นเสาใหม่จังซี่แหละตอนหาทุ่มมันเปลี่ยนเป็นสีทอง
อะไรอีก
สีทองย่อยเลย
ตัวเลข
ตัวจริงคนแล้วเกตเป็นยาไม่ว่า
แม่นค่ะพ่อ
โอ้ยพวกกาแฟ
นั่นละพ่อของแท้เลย
ที่มันเบาดีครับครับ
นี่แหละคนสวยแน่
คนสวย
ค่ะ
สามศูนย์ศูนย์มาค่ะ เอฟ ซี เป็น
แต่ว่าเบิ่งผมเบิ่งเหรอ
เบิ้งซ่องผมแล้วเหรอ
ยังไงเสีย
มาขอแลกกระปู
ที่ยังเขาออกมาแปดกับหาบางหันนะว่ากันขออะไรบอกเบิ่งอยู่ในเฟซ
คือว่า
คือว่าล่ะค่ะ
บ่งวดนี้ดิที่เจจินดาว่าเว้าอยู่นะว่าทางไหนก็มา
เหมือนไหมกำลังจะ
มาแปดทางไหนก็มาหาอะไรนะ
ตัวไหน
ดูออก
เอาเลขความฝันเจ๊จินดาดีกว่า เจ้าฝันเหรอเจ๊
เมื่อคืนนี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
กันเนาะค่ะแอดกับท่านได้ยินนะคะความฝัน
แป๊บหนึ่งนะคะ มันจุดธูปหมดแล้วเดี๋ยวเจ๊เจ๊จินดาจะมาพูดนะคะ
รอเบิ่งวางนี่ค่ะน่าจะเป็นสามศูนย์
สามศูนย์
ว่ามันควรจะได้เป็นดึงดอกไม้เนาะ
แม่ฝนจัดการแม่ฝน
บ่มันบ่ได้บังนะตัวเลขมันบ่ชัด
มันเอียง
มันเอียงมันคอยเอียงเอียงมาแต่ว่าเลขสามนี่งามค่ะ
มันศูนย์ศูนย์นะคะ
นี่เลขหกป่ะ
มันสามศูนย์ศูนย์
แคปเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อ่าหรือใช่เป็นเลขหกมันใหม่เบิดเหรอเนี่ย
อ่ะไม่เวลาแคปเลยค่ะพี่น้องมาเดี๋ยวคอยจะเขาไปเบิ่งมา
เก็บหน้าจอ
ให้เกียรติกินดาครับเรื่องนะครับเนาะที่ได้มาเว้าสู่หมู่ฟัง
เป็นหยังนั่นเป็นหกบ่
อ่ะ
เป็นหกหรือเป็นศูนย์
มันยังว่าเห็นชัด
มาเดี๋ยวคอยสิเขาไปเคลียร์
ครับ
เดี๋ยวออกก่อน
ครับครับอ่าอ่าเอากล้องออกครับเอากล้องออกเดี๋ยวให้เจ๊จินดาไปเคลียร์ด้วยครับ
ข้างล่างห้องมันดู
เคลียร์ก่อนเนาะค่ะ
เอานะคะ
หลายหลายทางหลายเลขแปด
เบิ่งซอยกันนะคะพี่น้องนะเบิ่งซอยกันนะคะเดี๋ยวจะเปิดพระอบแล้วนะคะ จะปลูกแล้วนะ
ศูนย์
โอ้ยศูนย์นะคะ
ศูนย์นะคะ
สามศูนย์ศูนย์ครับพี่น้อง
สามศูนย์ศูนย์ชัดเจนนะคะ
แสดงว่าสามศูนย์เหรอครับ
ศูนย์นะครับเนาะ
นะคะอ่านะคะ พี่น้องคะสามศูนย์หก
ลงทุนหลายเนาะ
บอได้ยินเสียงเจ
สามศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ เสียงเบามากค่ะ
เสียงเจ
เอานะคะพี่น้องคะณตอนนี้นะคะสามศูนย์หกนะคะ
เบา
เจ๊จินดามองไปเป็นสามศูนย์หกนะคะ พี่น้องคะ
ๆโอ้เจ๊จินดาเป็นสามศูนย์หกเหรอครับ
แมนค่ะ เจ๊จินดามองไปเป็นสามศูนย์
เออมีเหตุผลครับมีเหตุผลสามศูนย์หกครับ
สามศูนย์หกนะครับเนาะ
นะคะ เสียงเบามากค่ะแป๊บหนึ่งเพราะว่าภาพมันดูหลายนะคะ
ไม่ใช่ใช่หก หกไม่ใช่ศูนย์หรอกมันเป็นหก
สามศูนย์หกนะคะ เจ๊จินดามองไปสามศูนย์หกนะคะ คอมเมนต์หน่อยค่ะพี่น้อง
อ่ามองมองฝั่งนี้เป็นหก
นะคะ
เจกินดามองเป็นสามศูนย์
สามศูนย์หก
นะคะ
ตามเจกินดานะครับเนาะ
มองเป็นสามศูนย์หกนะคะ จุดธูปฮานอยวันนี้นะคะฮานอยวันนี้นะคะ
มันเป็น หกแหละมองอย่างนี้ก็เป็นหกแล้ว
แคปไว้ให้พี่ให้น้องดูเลยนะคะสาม
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะ สรุปตัวเลขฮานอยมือนี้เนาะค่ะได้สามศูนย์ศูนย์หรือสามศูนย์หกก็ได้เนาะค่ะ มักกระจัดขัดกระพานเนาะค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องจี๊ดพารวยน้ำในด้วยจ้าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคมันมานๆก็ขอบคุณค่ะ